สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
พบ
twenty-five hours studio ค่ะ
twenty-five hours studio นะคะ
พบกับดิฉันกิกกี้ค่ะ
พบกับดิฉันก้องแก้ง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรดีคะ
นี่เลยค่ะ ประเด็นที่เป็นที่พูดถึงกันมากในปัจจุบันก็คือ การแชร์ข้อมูลข่าวสารในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Twitter ค่ะ
นี่เลยค่ะ เราเพิ่งไปเจอข่าวนี้มานะคะ เป็นข่าวที่เอ่อนักข่าวเนี่ยได้มีการแชร์ข้อมูลผ่าน Twitter ค่ะ แล้วก็เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อถือเลยค่ะ
เนื้อหาข่าวเป็นยังไงบ้างล่ะคะ
อ่านี่เลยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ
เว็บไซต์ วอยซ์ ที วี ได้มีการแชร์ข่าวเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลข่าวสารของนักข่าวผ่านโซเชียลออนไลน์ที่เรียกว่า ทวิตเตอร์ โดยผลการวิจัยครั้งนี้พบว่าข้อมูลที่ส่งผ่านทวิตเตอร์จากนักข่าวบางข้อความนั้นมีปัญหาเชิงจริยธรรม หก ด้าน คือ หนึ่ง เสนอข้อมูลผิดพลาด สอง ไม่ได้แยกเนื้อหาข่าวออกจากความคิดเห็นส่วนตัว สาม เนื้อข่าวย่อความจนบิดเบือนข้อเท็จจริง สี่ ใช้ภาษาไม่สุภาพหรือไม่เหมาะสม ห้า ไม่บอกที่มาของแหล่งข่าว หก เป็นข้อความละเมิดสิทธิส่วนตัว สิทธิเด็ก หรือสตรี หรือความเป็นมนุษย์
เอาละค่ะข่าวของดิฉันเป็นยังไงบ้างคะ
หูมันเป็นข่าวที่น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นมาฟังข่าวของดิฉันต่อกันเลยดีกว่าค่ะ
เอ้าแล้วมันเป็นข่าวเกี่ยวกับอะไรคะ
มันเป็นข่าวเกี่ยวกับการแชร์ข้อมูลข่าวสารการเสียชีวิตของนายเฉลิมอยู่บำรุงค่ะ
อุ๊ยน่าสนใจจังเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยค่ะ
มีการพาดหัวข่าวเกี่ยวกับการเสียชีวิตของนายเฉลิมอยู่บำรุง ผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ โดยในปีที่แล้วก็มีข่าวลือว่าเสียชีวิตมาแล้วรอบหนึ่ง และในปีถัดมาช่วงเวลาเดียวกันนี้ ก็มีการแชร์ข่าวโดยให้โดยพาดหัวข่าวว่าเฉลิมตายแล้ว แกนนำเสื้อแดงมารอรับศพหน้าโรงพยาบาลรามาธิบดีพร้อมหน้า แต่หลังจากมีข่าวนี้หลุดออกมา ทางญาติและผู้ใกล้ชิดก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่านายเฉลิมอยู่บำรุงยังมีชีวิตอยู่ ข่าวทั้งหมดเป็นเพียงแค่ข่าวลือ
โอ้โฮแสดงว่าก่อนที่เราจะเสพข่าวหรือแชร์ข่าวบน Social Network เนี่ย เราจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยข้อมูลข่าวสารที่ไม่มีความถูกต้องแม่นยำ
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่ได้มีนักวิชาการได้พูดเกี่ยวกับความถูกต้องแม่นยำไว้ว่า ริชาร์ด โอมาสันและคณะ ได้กล่าวว่าประเด็นความถูกต้องแม่นยำ ได้แก่ความถูกต้องแม่นยำของการเก็บรวบรวมและวิธีการปฏิบัติกับข้อมูลสารสนเทศ
ประสงค์ ปาณีต พลกัง ได้กล่าวว่า ความถูกต้องของข้อมูล การเก็บข้อมูลไว้ในรูปของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นั้นอาจมีข้อผิดพลาดได้ อาจจะเก็บรวบรวมข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง หรืออาจมีการแก้ไขข้อมูลโดยไม่มีอำนาจ
และสุดท้าย ประนอม หยวกทอง ได้กล่าวว่าความถูกต้องแม่นยำ คือ สารสนเทศที่ดีจะต้องตรงกับความจริงและเชื่อถือได้ สารสนเทศบางอย่างมีความสำคัญ หากไม่ตรงตามความเป็นจริงแล้ว อาจก่อให้เกิดความเสียหายได้ สารสนเทศที่ถูกต้องแม่นยำจะต้องเกิดจากการป้อนข้อมูล รวมถึงโปรแกรมที่ประมวลผลจะต้องถูกต้อง ข้อควรพึงกระทำ หนึ่ง ข้อมูลต้องมีความถูกต้องในการรวบรวม จัดเก็บ เผยแพร่ และการเรียกใช้ สอง การเผยแพร่ผลงานควรมีการระบุชื่อผู้รับผิดชอบ และแหล่งที่มาเสมอ เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของผลงาน สาม มีการตรวจสอบข้อมูลก่อนการเผยแพร่เสมอ สี่ มีการปรับปรุงข้อมูลให้มีความทันสมัยอยู่เสมอ สำหรับข้อไม่ควรพึงกระทำ หนึ่ง ไม่ดัดแปลงหรือปลอมแปลงผลงานของผู้อื่น สอง ไม่นำผลงานของผู้อื่นไปอ้างว่าเป็นของตนเอง สาม ไม่นำผลงานของผู้อื่นไปใช้ในทางมิชอบด้วยกฎหมาย
สำหรับวันนี้
เราสองคน
ต้องลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ บาย